แล้วมันก็จะมีเรื่องหนึ่งว่าแบบถ้าเราจะเขียนบทแรกๆครับคนสอนเขียนบทจะบอกว่าต้องเขียนเรื่องใกล้ตัวนะเพราะว่าเราจะเขียนมันได้ดีเราจะเล่ามันได้ดีเราจะเข้าใจมันอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
ผมก็มองว่าเรื่องใกล้ตัวเราคืออะไรว่าความรักหรือความรักหนังก็ทำเยอะแล้วนะผมก็ลองว่าเอ้ยชีวิตหรือเปล่าการสูญเสียความตายเอ้ยนี่มันใกล้ตัวทุกคนเลยนะ
อืม อืม
เราได้เปรียบแล้วเราคิดได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยเอาความตายมาเล่าในหนังเรื่องนี้แต่พอ มาเขียนจริงๆเราไม่เข้าใจความตายเพราะว่าเรายังไม่เคยตายครับก็เลยเอ๊ะแม่ง
อืม
กูไม่ยังไม่ตายเลยกูไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็เลยพยายามว่าเอ้ยงั้นไม่ต้องเข้าใจ แค่อยากเล่าในสิ่งที่เราอยากเล่าก็คือถ้าจะเล่าความตายยังไงให้เขาเข้าใจก็ให้เขาเห็นการสูญเสียในหนังให้เขาเห็นศพให้เขาเห็นงานศพให้เขาเห็นคนตายเยอะๆแล้วแต่ละคนก็จะไปตีความเอาว่าเอ้ยเขาประสบการณ์เขาเกิดจากการสูญเสียอยู่แล้วเขาก็จะเจอศพเนี่ยเขาก็เฮ้ยเราศพญาติเราเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่
คือเดิมเนี่ยอาจจะจินตนาการไปถึงว่าสัปเหร่อชีวิตหลังความตรงความตายแต่เสือกไม่เคยตายนี่หว่า
ครับ ใช่ครับ
กูไปอย่างนั้นไม่ได้
ใช่ครับ
กูก็ต้องกลับมาย้อนสู่ อ้าวถ้างั้น ก็การพลัดพรากกันแล้วกัน
ครับ
ประมาณนั้นถูกไหม
ครับ